อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ปลูกฝังศรัทธา พัฒนาความคิด แบบแผนชีวิต อิสลามนำไกล นี่คือสิ่งที่โรงเรียน IslamSantichon บ่มเพาะพร้อมกับหล่อหลอมให้เยาวชนมุสลิมมาแล้วกว่า 17 ปี ปีนี้เป็นปีการศึกษา 2559 ซึ่งผ่านมาเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ แต่มีกิจกรรมดีๆ มากมายที่เกิดในรั้วเขียวขาวแห่งนี้ ขออนุญาตอ้างถึงประโยคของท่านผู้อำนวยการของเรา ท่านดร.มนัสบุญชม ที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ที่นี่มีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นทุกๆวันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เราไปติดตามผลงานของนักเรียนที่จบการศึกษาในปีที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าค่ะ จากสถิติของฝ่ายแนะแนว พบว่านักเรียนของเรา80%ได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยรัฐบาล และ20%ได้ศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเอกชนและต่างประเทศ และที่สำคัญก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ทุกๆคนที่ได้ทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศมาณโอกาสนี้ด้วย สำหรับกิจกรรมหลักๆ อย่างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็ได้จัดค่ายมาแล้ว 4 ระดับด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ค่ายส่งเสริมระเบียบวินัยม.1 ได้ไปฝึกการใช้ชีวิตร่วมกันที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้า อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ตามมาด้วยค่ายส่งเสริมจริยธรรม หรือค่ายศาสนา เยาวชนมุสลิมศรัทธา พัฒนากล้าแกร่งของม.2 ที่นาคนาวาฟาร์ม จังหวัดนครราชสีมา และค่ายสุดชิลของม.5 ที่เรียกกันว่าค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมม.5 ณ กองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบก นาวิกโยธิน กองทัพเรือ จังหวัดชลบุรี และค่ายพัฒนาเยาวชนมุสลิมสู่การเป็นผู้นำ หรือค่ายม.6 ณ กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก เรียกได้ว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะดำน้ำดูปะการังเดินทางไกลโดดหอปีนเขาฝึกแถวตะฮัดยุทธถ้าได้เข้าค่ายครบแล้วเนี่ยได้รับรสชาติโหดมันฮากันทุกบรรยากาศเลยทีเดียวค่ะ ความสนุกก็ไม่ได้อยู่แค่ภายนอกโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมศาสนาตลอดทุกวันในเดือนรอมฎอน และเป็นครั้งแรกของโรงเรียนกับงานวันแห่งคำมั่นสัญญา กิจกรรมต้อนรับวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมทัศนศึกษา และงานล่าสุดที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี้ก็คือ Science and IT Day ของกลุ่มสารวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ภาพเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ เพราะถ้าจะให้พูดให้หมดเนี่ยคงใช้เวลาเป็นวันๆเลย เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรับชมทั้งภาพนิ่ง และคลิปวิดีโอเพิ่มเติม กดไลค์เข้าไปในโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับพวกเราในนามชมรม Santichon Production House ซึ่งเป็นผู้ช่วยด้านงาน PR และเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ น้อยๆ ของโรงเรียน ก็ได้ส่งผลงานเข้าไปประกวดเหมือนกันนะคะ เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาก็ได้ส่งผลงานไปแล้ว 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่โฆษณาสั้นเปเปอร์ อัลฮัมดุลิลละค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศจากปปช และภาพยนตร์สั้น เรื่องแค่ให้ ส่งประกวด Stronger Together ของกระทรวงกลาโหม ซึ่งผ่านเข้ารอบ 20 ทีมสุดท้าย และล่าสุดที่ส่งประกวดไปก็คือ สารคดีสั้นกบจูเนียร์ ปีนี้ได้นำเสนอหัวข้อเรื่องใกล้ ๆ ตัวกับเรา นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูรอและทีมงานได้มาลงพื้นที่ย่านนานา เราจะมาดูกันค่ะว่าเมื่อเราเอาผลไม้ชนิดนี้มาให้พวกเขาลองชิม พวกเขาจะมีสีหน้าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะน้อง ก็หวานนะคะ
ما هذا؟ هذا تمر؟
ได้แล้ว อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ท่านผู้ชมคงยังไม่หายสงสัยกันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวหนูรอพาไปไขข้อข้องใจกันค่ะ
อินทผลัมเป็นพืชตระกูลปาล์มชนิดหนึ่ง มีมากกว่า 200 สายพันธุ์ เป็นพืชที่เติบโตได้ดีในเขตพื้นที่ที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้งอย่างทะเลทราย มีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันออกกลาง อินทผลัมมีลักษณะเป็นผลกลมรี ออกผลเป็นช่อ สามารถรับประทานได้ทั้งผลสดและผลแห้ง ซึ่งผลของมันนั้นจะมีรสชาติหวานฉ่ำเหมือนกับการเชื่อมด้วยน้ำตาลเลยก็ว่าได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปไร่ฟารุกฟาร์มจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ปลูกอินทผลัมเพาะพันธุ์และพัฒนาสายพันธุ์จนได้สายพันธุ์ไทยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
น้องๆจะไปไหนกันครับ
ไปไร่ฟารุกฟาร์มค่ะ
พี่จะไปพอดีเลยครับ ไปด้วยกันไหมครับ
ไปค่ะ
เชิญขึ้นรถเลยครับ
บังฟารุกคะที่ไร่ของบังมีกี่สายพันธุ์คะ
ที่ไร่ของเราเนี่ยปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับผมแต่สายพันธุ์หลักๆของเราเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์บาฮีกับสายพันธุ์ซัมรอน
แล้วสายพันธุ์ไหนที่เป็นสายพันธุ์ไทยคะ
สายพันธุ์ซัมรอนครับผม
ซัมรอนสยามเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างพันธุ์บาฮีอินเดีย กับบาฮีปาเลสไตน์จนกลายเป็นอินทผลัมพันธุ์ไทย การตัดต่อพันธุกรรมนี้จะต้องใช้เวลาในการศึกษาและวิจัย ลองผิดลองถูก ใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก ผลผลิตเหล่านี้ยังสามารถนำไปแปรรูปสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะนูโรได้ไปปลูกอินทผลัมมาค่ะ รู้สึกสนุกมากไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
ลองนี่สิ เพราะอินทผลัมเป็นผลไม้ที่ช่วยเพิ่มกำลัง ขจัดความเมื่อยล้า ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี อีกทั้งชาวมุสลิมยังให้ความสำคัญกับอินทผลัมเป็นอย่างมาก เพราะมีแบบอย่างจากท่านศาสดามูฮัมหมัดว่าท่านทานอินทผลัมเป็นประจำ เพราะจะช่วยให้พลังงานและรักษาโรคต่างๆได้
ประโยชน์ของอินทผลัมมีมากมายเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม ประเทศไทยของเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศไหนเลย อีกทั้งในตอนนี้ยังมีผู้คนหันมาสนใจอินทผลัมกันมากขึ้น ถ้าหากว่าอินทผลัมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรไทย ก็อาจจะสามารถพัฒนาให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ในอนาคตของประเทศไทยก็เป็นได้ค่ะเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
พวกเราก็ขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันขอดุอาให้ผลงานของพวกเราผ่านเข้าสู่รอบต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อให้นามของอิสลาม นามของเยาวชนมุสลิม และนามของโรงเรียน IslamSantichon ได้เผยแพร่สิ่งดีๆ และได้ก้าวไปสู่ระดับต้นๆ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ และทั้งหมดนี้คือ IslamSantichon ในปีการศึกษา 2559 ที่ผ่านมา ซึ่งต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เพราะถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อาจจะไม่มีวันนี้ จะมีใครบ้างนั้น เราไปขอบคุณพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ
Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah, Alhamdulillah,
ยาซากัลลอฮุคอยรอน ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ
All thanks
สวัสดีค่ะ